นี่อะไร อุ้ยน้องวัว น้องวัว
ค่ะไข่มดจ้ะ
เอาอึ่งแม่ไข่เนี่ย ขายโลอ๋อ
มามาดูนี่
โล
ฮะ
อันนี้ย่างถุงละร้อยค่ะถ้า
สายทาน
โลโลโล
สดสองร้อยห้าสิบจ้ะ
อึง
เอาอึ่งแม่ไข่โลจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าโลหนึ่งมันได้เท่าไหร่
เนี่ยไข่เกือบทุกตัวค่ะ
เอาเอาเอาเลือกให้หนูแน่ ถามมาไก่ได้เหนียวจากขอนแก่นพุ่น
เห็ดเพาะก็มี แม่เป้งก็มี น้องวัวก็มี
โอ้ แม่มาดูนี่มันอยู่ตรงนี้
เหรอคะอุ้ยสายทานสายทานดู
โอ้หนู
วาย
โอ้นอนมันนะ อืม
อยากอุ้มอยากเอาไปกินจัง
ว้าย กล้ากินเหรอ โอ้หนู
อันนี้เดียวอันได้ผักหวานได้
เอาออกนิดนึงก็ได้ เอาออกนิดนึงก็ได้ค่ะ
สมกับว่าพ่อใหญ่แอเป็นผู้อันเก็บเนาะผักหวาน
โอ้ลอตเตอรี่
ต้มเลยค่ะ
<laughs> ไอค่ะ
หวานแก่ยาย มาเด้อ เพื่อว่างจำที่บ่เป็นเลย
มาเดินค่ะเดิน เดินค่ะ ไปดูไปดูไป ไปดู ไปดูสายทานอยากดูอันนี้เหรอ แม่ก็เคยเห็นแต่อยู่ในทีวี <laughs> โอ้ โอ้
ไม่เคยมาตลาด้นี้มาก่อน
โอ เออไม่เคยมาหรอกค่ะ มาครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
ตัวอะไรเนี่ย
อืม
มันไผก็อย่าโทรมา
ปะ หันหน้ามาเถอะท่าน
อืออืออือ
ไปไป
บานแล้ว